สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วเนี่ย นานเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย วันนี้มีผลงานที่อยากอวดอีกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้อวดนานแล้ว ก็เลยอยากจะอวดผลงาน วันนี้การ ยืดผมแล้วก็ ทำสี ในเคสของวันนี้นางแบบสวยมากนางแบบสวยมาก สวัสดีค่ะเจ๊จอย เจ๊จอยอยู่ไทยหรืออยู่ นอก เจ๊จอยอยู่ไหนคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเคส ยืดพร้อมทำสีนะคะ เคสนี้ น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะ จ้า นางแบบของเรานะคะผมยาวมาก ผมยาวมากเลยเคสนี้ ว้าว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 เราอวดผมสวยๆกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำ เป็นไงบ้างวันนี้ ชอบไหมคะผม
ชอบค่ะ
ก่อนมานี่สภาพผมเป็นไงบ้าง
ดูไม่ได้เลย เสียมาก
<laughs> ก่อนมานี่ล่าสุดแล้วยืดนานแค่ไหนนะคะล่าสุด
ประมาณ เดือนมกรานี่แหละ
โอ้เกือบปีแล้วเนาะ
ใช่
เกือบปีแล้วตั้งแต่ยืดมาแล้วก็ รอบที่แล้วทำสีด้วยไหม
ทำ
ยืดพร้อมทำสีเหมือนกันเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าไม่ติด
สวัสดีค่ะน้องพีชสวัสดีค่ะนิชาพร น้องน้ำเนี่ยยืดผมมาเกือบปีแล้วค่ะแล้วก็ยืดพร้อมทำสีแต่ว่าสภาพไม่โอเคเนาะ แล้ววันนี้ของเรานะคะ ทำให้น้องน้ำดูเรายืดแล้วเราก็เป่าแห้งสภาพเป่าแห้ง เราก็จะได้ผมที่ สวยสลวยมีน้ำหนักแบบนี้เลย ผมน้องน้ำผมดำยาวขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ผมเกือบปีเนาะความยาวเกือบปีผมดำจะยาวมาประมาณนี้ แล้วเราก็ทำสีขึ้นมา ทำสีก่อนเคสนี้ทำสีก่อน ทำสีเสร็จแล้วเราก็บำรุงแล้วเราก็ค่อยมาใส่น้ำยายืดค่ะ สวัสดีจ้าฟ้าใสๆเนี่ยค่ะ เคสที่เราทำ ผมอ่อนแอเคสนี้ผมอ่อนแอมากน้องน้ำตอนแรกน้องน้ำก็ไม่มั่นใจว่าพี่คะ ทำได้ไหมผมหนูเนี่ย ทำได้ไหมหนูจะยืดพร้อมทำสี พอมาดูผมกันแล้วก็ค่ะโอเค ผมนุ่มลื่นดีเลยเนาะ เงาแวบเลยค่ะ ทีนี้ไม่กังวลแล้วนะ ใครที่มีผมอ่อนแอนะคะ ใครที่มีผมอ่อนแอผมเคยผ่านการยืด ผมเคยผ่านการวอลลุ่มผมเคยผ่านการ ทำสีมาแต่ว่าผมฟู ผมไม่มีน้ำหนักผมแห้ง ติดต่อมาได้เลยนะคะทักเข้ามาเลยเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆไว้คอยดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ผมอ่อนแอเราทำได้เรามีสูตรเด็ด สูตรเด็ดๆเลยมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้มา ใช้บริการกันค่ะไม่ต้องกังวลเลย สวัสดีค่ะเจ๊ชมอย เมื่อเช้าเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเมื่อเช้านี้ค่ะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ากลับบ้านกันนะคะ วันนี้น้องก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยในวันที่ฝนตกเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันสองคนนี่แหละ เดี๋ยวเราจะส่งน้องน้ำกลับบ้านกัน แล้วก็ใครที่สนใจ ใครที่มีผมในสภาพที่ผมอ่อนแอในสภาพที่ผมแห้งฟูแล้วไม่กล้าที่จะ ไปยืดหรือไปทำอะไรเนี่ยทักมาปรึกษาเราได้เลยค่ะ อยากทำอะไรอยากให้เราดูแลยังไง สวัสดีค่ะน้องน้อยสวัสดีค่ะ จ้าเดี๋ยวเราส่งลูกค้ากลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า